สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ มาแล้วมาแล้วบุษบาพระเครื่องค่ะ ลูกค้าจ๋าวันนี้เจอกันนะคะ รอบเย็นนะ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีนะคะ เจอกันวันอังคารที่สามสิบ เดือนกันยาสองห้าหกแปดนะคะ สวัสดีนะคะ นะคะ มาแล้วทักทายกันได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าสวัสดีนะคะ รอบเย็นๆพี่ นะคะ นี่ลองมารอบเย็นอีกวัน <laughs> นะคะ หลังจากรอบเช้าไม่ได้เจอกันนะคะ พี่นะ มารอบเย็นพี่นะคะ เจอกันช่วงเลิกงานนะคะ พี่ๆจ๋านะ พี่ๆหลายท่านกำลังเลิกงานเลยนะพี่ เข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ มาแล้วทักทายกันได้เลยนะคะพี่ นะคะ ทักทายได้เลยนะคะ อยากดูเหรียญไหนสามารถคอมเมนต์ได้นะคะพี่ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อยากดูอะไรคอมเมนต์มาได้เลยพี่ สวัสดีพี่ๆทั้งสิบสองท่านนะจ๊ะสวัสดีนะคะพี่ นะมาแล้วพูดคุยกันได้นะคะพี่นะเข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะ อยากดูอะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะคะพี่ นะคะอยากดูอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะเดี๋ยวน้องขออนุญาตซีนพระแป๊บหนึ่ง นะ มาแล้วทักทายกันได้เลยนะคะพี่ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ หลังเลิกงานนะ พี่ๆหลายท่านกำลังเลิกงานเลย นะคะ กำลังเลิกงานกัน นะว่าจะซีนหลายวันแล้วแหละไม่ได้ทำ นะคะพอเข้าแล้วก็อยากทำ อืม นะคะจะได้หยิบง่ายหน่อยนึง นะคะสวัสดีพี่ๆทั้งสิบสี่ท่านจ๋าที่รักจ๋าสวัสดีนะคะ มาแล้วพูดคุยกันได้นะคะพี่เข้ามาแล้วพูดคุยกันได้นะคะ มาพูดคุยกันได้พี่ อยากดูอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะพี่นะคอมเมนต์ได้เลยมีราคาทุกองค์นะคะ มีราคาทุกองค์นะ นะคะสวัสดีวันช่วงเลิกงานนะคะ นะวันอังคาร นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะอยู่ด้วยกันที่ร้านบุษบาพระเครื่องนะคะที่รักจ๋าสวัสดีนะคะ ทักทายกันได้นะคะพี่นะคะพิมพ์ทักทายมาได้เลย นะมาเริ่มเลยแล้วกันนะคะพี่จ๋า นะอันนี้จะเป็นหลวงปู่แหวนนะ เจ ดี แปดสี่ หลวงปู่แหวนนะคะออกปี ออกปีสิบเจ็ดนะคะสองห้าหนึ่งเจ็ดนะ ปู่แหวนนะคะสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะสุจินโนพี่วัดดอยแม่ปังนะคะจังหวัดเชียงใหม่นะ หลวงปู่แหวนนะคะ เจ ดี เจ ดี แปดสี่ วัดจัดสร้างนะคะพี่ เจ ดี แปดสี่ วัดจัดสร้างเดี๋ยวเนาะ เช็คกล้องสิ กล่องขึ้นมั่วแท้ นะคะวัดจัดสร้างนะ เจ ดี แปดสี่ วัดจัดสร้างออกปีหนึ่งเจ็ดนะคะที่รักจ๋า นะผิวนะคะเนื้อทองแดงลมดำนะคะติดหลุงมาด้วยนะ ติดลุงมาด้วยนะคะออกปีสิบเจ็ดนะคะสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะพี่ นี่อันนี้เปิดไว้แปดร้อยนะ เปิดไว้แปดร้อยบาทต่อโค้ดชัดเจนนะคะพี่นี่ต่อโค้ดชัดเจนนะคะ นี่รุ่น เจ ดี แปดสี่ วัดจะสร้างนะคะ นี่หลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปางเชียงใหม่นะเจ้านี่เด้อ นะคะปีสิบเจ็ด สองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะพี่สองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะนี่เนื้อทองแดงนะคะลมดำพี่ทองแดงลมดำ นะที่รักจ๋าทองแดงลมดำนะอันนี้เปิดไว้ที่ราคาแปดร้อยบาท <coughs> เปิดไว้แปดร้อยบาทนะพี่นะคะหลวงปู่แหวนปีสิบเจ็ดนะคะสองห้าหนึ่งเจ็ดนะ นะคะสองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ นี่รุ่น เจ ดี แปดสี่ วัดจัดสร้างนะคะ เจ ดี แปดสี่ วัดจัดสร้างหลวงปู่แหวน นะคะสวยมาก สวยมากเหรียญนี้สวยมากสวยจริงนะคะอ่าอันนี้ อันนี้จะเป็นพระคำข้าวรุ่นสองนะหลวงปู่ฤาษีลิงดำเปิดไว้พันสองนะคะพี่ พันสองนะ หลวงปู่ฤาษีลิงดำพี่นะคะหนึ่งพันสองร้อยบาทพี่ หนึ่งพันสองร้อยบาทหลวงปู่ฤาษีลิงดำ นี่ นะคะ หนึ่งพันสองร้อยบาท ประกันแท้ให้นะคะลูกค้า ประกันแท้ให้หลวงปู่ฤาษีลิงดำพี่พระคำข้าว นะคะพระคำข้าวนะ หลวงปู่ฤาษีลิงดำลูกค้า นะ นี่อันนี้จะเป็นรุ่นสองนะคะคำข้าวรุ่นสอง หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะคะมาแล้วทักทายกันได้นะคะพี่ นะคอมเมนต์เงียบเงียบ คอมเมนต์เงียบมาก นะ อันนี้จะเป็นตะกรุดอาจารย์ปานวัดเขาอ้อนะพี่ตะกรุดอาจารย์ปานวัดเขาอ้อนะทักทาย พี เอส ดี หนึ่งหกแปดด้วยนะคะ ตะกรุดอาจารย์ปานวัดเขาอ้อนะคะพี่นี่ สวยๆนะคะตะกรุดอาจารย์ปานวัดเขาอ้อ นะคะสวยมาก นี่เอาไปห้าร้อย นะคะเก่าๆเลยนะพี่สายคงกระพันสายเหนียวห้ามพลาด นะคะ นี่เอาไปห้าร้อยนะจ๊ะที่รักจ๋าห้าร้อยบาทรวมส่งนะ ห้าร้อยบาทรวมส่งให้ นะคะอันนี้ หล่อพุทธชินราชมคหนึ่งนะคะเจ้าคุณศรีสนเป็นคนสร้างนะ นะคะเจ้าคุณศรีสนเป็นผู้สร้างนะคะพี่ปีสองสี่เก้าสี่นะมคหนึ่งพี่นะคะอันนี้ไม่ตกโค้ดนะพี่ประกันแท้ให้ตลอดชีพนะคะ ประกันแท้ให้ตลอดชีพนะคะพี่นะมคหนึ่งนะคะมคหนึ่งเจ้าคุณศรีสนนะคะเป็นผู้สร้างนะ ปีสองสี่เก้าสี่นะคะพี่อันนี้ไม่ได้ตอกโค้ดนะ นี่ เขาเล่นกันราคา สี่พัน กว่านะเนี่ย นะคะน้องเปิดไว้ที่ราคา สามพันห้าร้อย นะคะ สามพันห้าร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาทนะที่รักจ๋า สามพันห้าร้อย บาทจ้ะ นี่ นะคะมคหนึ่งนะหล่อพุทธชินราชเจ้าคุณศรีสนนะคะพี่ปีสองสี่เก้าสี่นะคะ นี่สวยๆเลยนะคะปีลึกมากนะสองสี่เก้าสี่ สองสี่เนี่ยนะ ประมาณเจ็ดสิบสี่ปี พระเจ็ดสิบสี่ปีนะพี่เนี่ย เจ็ดสิบสี่ปี นะคะนี่หล่อพุทธชินราชปีสองสี่เก้าสี่เจ้าคุณศรีสนนะคะพี่ นะเปิดไว้ที่ราคา สามพันห้าร้อย นะคะพี่นะ สามพันห้าร้อย บาท อันนี้นะคะครึ่งซีกนะคะพุทธชินราชครึ่งซีกปีสองสี่เก้าสามรุ่นสงครามเกาหลีนะคะเจ้าคุณศรีสนนะคะเป็นผู้สร้างแจกจ่ายนะคะให้เป็นขวัญและกำลังใจให้ทหารนะคะไปสู้รบนะคะในสงครามเกาหลีนะเปิดไว้นะคะสร้างแค่ สี่พันห้าร้อย องค์นะ สี่พันห้าร้อย องค์นะคะเปิดไว้เอาไป องค์ละ หนึ่งพัน นะคะพี่องค์ละ หนึ่งพัน สององค์เอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีสององค์นะสององค์เอา หนึ่งพันห้าร้อย นะคะพี่ สององค์ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ประกันแท้ให้นะ สององค์ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สององค์ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่นี่ นะคะสวยสวย สวยๆนะคะที่รักจ๋า นี่ประกันแท้ให้นะ ปีสองสี่เก้าสามรุ่นสงครามเกาหลีนะพี่นะคะเจ็ดสิบห้าปีก่อน นี่นะคะรุ่นสงครามเกาหลี นะคะอันนี้เอาไว้แจกจ่ายทหารเลยนะสร้างแค่ สี่พันห้าร้อย องค์เท่านั้น นะคะพี่เอาไป องค์ละพันนะคะยกสององค์เอาพันห้านะ สององค์หนึ่งพันห้าร้อยบาท นี่ เก็บได้เก็บนะที่รัก เก็บได้เก็บ นะคะราคาดีมาก นะคะราคาดีมากเก็บได้เก็บ <laughs> นะเก็บได้เก็บอีก นะ <coughs> สวัสดีพี่ๆทางยี่สิบเอ็ดท่านนะคะ อ่า มาต่อพี่พระกิ่งวิทยาคม พระอาจารย์ต้อมเอาอย่างนี้เปิดประมูลกันเลยดีกว่าไหม ประมูลเลยดีกว่าไหมพี่ นะคะมาประมูลกันดีกว่ามา ประมูลหลวงปู่แหวนให้มา ประมูลหลวงปู่แหวนให้ อันนี้เปิดให้ต่ำกว่าทุนนะ เปิดห้าเก้าเก้ามา ห้าเก้าเก้าเคาะเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์มา ห้าเก้าเก้าเคาะเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์หลวงปู่แหวนออกปีสิบเจ็ดพี่นะคะออกปีสิบเจ็ดนะสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะพี่ สองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะพี่ปู่แหวนนะคะรุ่น เจ ดี แปดสี่วัดจัดสร้าง เคาะแรกมาเลยพี่หกร้อยบาทน้องนับให้เลยมา เคาะแรกมาหกร้อยบาทน้องนับให้เลย นะคะต่ำกว่าห้าร้อยบาทมีค่าจะส่งนะวันนี้ นะคะ ลูกค้านี่ทองแดงลมดำมานะคะ ติดลุงเลยเหรียญนี้สวยจริงนะคะ เหรียญจริงสวยมาก เหรียญจริงสวยมากพี่ นะคะ หลวงปู่แหวน เปิดห้าเก้าเก้าเคาะเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์มา เคาะแรกมาเลยหกร้อยบาท มีไหมพี่ รุ่น เจ ดี แปดสี่ วัดจัดสร้างหลวงปู่แหวน ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดมีไหมคะ มีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ย เอาไม่มี ขออนุญาตวาง นะคะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะคะ ปู่แหวนนะ เดี๋ยวนะ ต่อไป ต่อไปพระคำข้าวนะคะ หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะ คำข้าวรุ่นสองนะคะ คำข้าวรุ่นสอง คำข้าวรุ่นสองนะ รุ่นสองนะคะ เปิดให้ เปิดหกเก้าเก้ามา หกเก้าเก้า เคาะเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์มา หลวงปู่ฤาษีลิงดำ อันนี้เปิดให้ต่ำกว่าทุนนะ คำข้าวรุ่นสองเปิดหกเก้าเก้าเคาะเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์ หกเก้าเก้าเคาะเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์พี่ พระคำข้าวพี่ คำข้าวรุ่นสองนะพี่นะ หลวงปู่ฤาษีลิงดำ นี่ พระคำข้าวรุ่นสอง หลวงปู่ฤาษีลิงดำพี่ เขาเล่นกันหลักพันแน่นอนลูกค้า อันนี้ประกันแท้ให้นะคะ สวยเดิมดูง่าย นะคะ ลูกค้า มีไหม พระคำข้าวรุ่นสอง เปิดหกเก้าเก้าเคาะเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์ เปิดหกเก้าเก้าเคาะเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์ มีไหมคะพี่ มีไหมเอ่ย มีไหมคะ สวัสดีพี่ๆทั้งสิบสี่ท่านนะคะพี่ มีไหมมีไหม มีไหมคะ เอาไม่มีขออนุญาตวาง มา อันนี้ โอ้โห เงียบมากเลยนะ ลงดีไหมเนี่ย <laughs> นะคะ นะ คอมเมนต์เงียบมากเลย ที่ระลึกอายุวัฒนมงคลพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะ นะคะ ยี่สิบสิงหาสองห้าหกแปดนะ นะคะ พระอาจารย์ต้อมนะ พระอาจารย์ต้อม พระอาจารย์ต้อมนะคะ ต่ำกว่าห้าร้อยมีค่าจะส่งห้าสิบบาทเด้อ เปิดสองเก้าเก้าเคาะห้าสิบเอ้ยไม่ใช่เปิดสองเก้าเก้าเคาะเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์พี่ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง ที่ระลึกอายุวัฒนมงคลพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงออกปีหกแปด ยี่สิบสิงหาสองห้าหกแปด มีไหมพี่ เปิดสองเก้าเก้าเคาะเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์ เคาะแรกมาเลยสามร้อยบาท น้องนับให้เลยพี่สามร้อยบาทเคาะแรก สี่เจ็ดสามแปด สี่เจ็ดสามแปดพี่มีไหมคะ มีไหมมีไหมลูกค้า มีไหมเอ่ย นี่ นะคะ สองเก้าเก้าเคาะเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์ โอ้โหน่าจะลงแล้วมั้งนี่คอมเมนต์เงียบมากเลย อุดมวลสารใต้ฐานด้วยนะคะพี่ ผิดเวลาใช่ไหมเนี่ย นะคะผิดเวลา เอาไม่มีวาง นะคะ น่าจะได้วางหมดทุกองค์นี่แหละ นะ อันนี้จะเป็นเหรียญมังกรคู่รุ่นรวยทันใจนะคะเหนือปอกลูกปืนนะหลังยันสร้าง สามพัน เหรียญโอ้ยตายแล้วมืออ่อน เออไม่เป็นไร นะคะ ปอกลูกปืนหลังหลังยันนะพี่นะเนื้อปอกลูกปืนหลังยันสร้าง สามพัน เหรียญนะพี่ หลวงปู่มหาศิลานะอันนี้ปลุกเสกที่ เอ่อองค์พระธาตุพนมนะคะหนึ่งคืนนะในตัวองค์พระธาตุพนมเลยนะแล้วก็ มาปลุกเสกที่อุโบสถวัดโพสีสะอาดอีกนะคะเก้าวันเก้าคืนนะพี่ นะคะวันที่ไปปลุกเสกอยู่พระธาตุพนมมีปรากฏการณ์ขึ้นนะคะมีเงาอยู่บนท้องฟ้านะเงาพระธาตุพนมภายในห้านาทีนะ นะคะเกิดขึ้น รุ่นนี้นะคะพี่ตอนนี้เหลือแค่องค์เดียวนะมังกรคู่รวยทันใจนะคะพี่ นะมังกรคู่รวยทันใจ นะคะ เหรียญมังกรคู่รวยทันใจ นี่จมูกไม่เป็นอะไรนะน้องว่าเป็นเพราะถุง เป็นเพราะถุง นะคะ นี่ นะ หลวงปู่มหาศิลานะพี่นะ สองศูนย์แปดสองนะคะสองศูนย์แปดสองนะต่อโค้ดด้านบนนะคะหนึ่งหกแปดนะรวยทันใจ สวยมาก นะคะหลวงปู่มหาศิลานะ หลวงปู่มหาศิลานะ หลวงปู่ เปิดนะคะ ขอเปิดแปดเก้าเก้าแล้วกันพี่มา ขอห้าสิบขอร้อยมา หลวงปู่มหาศิลาพี่แปดร้อยเก้าสิบเก้าขอห้าสิบขอร้อยมาขอแรกมาเลยน้องนับให้พี่ ขอแรกมาเลยน้องนับให้พี่เก้าร้อยห้าสิบน้องนับให้เลยพี่ นะคะต่ำกว่าหนึ่งพันน้องดีใจด้วยนะคะพี่ได้กินตับน้องแล้ว นะคะพี่เหลือแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะ นะคะพี่ มาน้องเปิดให้แปดเก้าเก้าขอห้าสิบขอร้อยมีไหมพี่ นะคะเป็นเหรียญมังกรคู่รวยทันใจเนื้อปอกลูกปืนหลังยันสร้างแค่ สามพัน เหรียญนะคะ สร้างแค่ สามพัน เหรียญนะคะพี่ โอ้น้องว่าจะอ่านเอ่อประวัติ การสร้างนะคะ โทรศัพท์น้องไม่อยู่นี่อีกเครื่องหนึ่ง นะคะอันนี้สร้างแค่ สามพัน เหรียญนะพี่นะอันนี้เอาไปปลุกเสกที่ตัวองค์พระธาตุพนมด้วยนะเกิดปรเกิดปรากฏการณ์ด้วยนะคะที่องค์พระธาตุพนมนะแล้วหลังจากที่ปลุกเสกพระธาตุพนมเสร็จแล้วนะคะพี่ได้นำมาปลุกเสกเกือบที่อุโบสถวัดโพธิ์ศรีสะอาดอีกนะเก้าวันเก้าคืน รุ่นนี้เลยนะพี่นะเป็นเหรียญมังกรคู่รุ่นรวยทันใจนะคะพี่หลวงปู่มหาศิลานะอันนี้ออกปีหกสามนะคะ อันนี้ออกปีหกสามนะ มีไหมพี่ มีไหมเอ่ย หลวงปู่มหาศิลาพี่ เหลือแค่เหรียญเดียวเท่านั้นนะพี่นะเหลือแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นสองศูนย์แปดสอง สองศูนย์แปดสองนะคะต่อโค้ดหนึ่งหกแปดมา เอาไม่มีน้องวาง อันนี้ซีนเดิม พระกิ่งวิทยาคมนะคะพี่ พระกิ่งวิทยาคมพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงมานะคะกิ่งดังนะเป็นกิ่งรุ่นแรกของพระอาจารย์ต้อมเลยนะคะพี่ นะคะออกวัดท่าสะแบงนะซีนเดิมมีสามกล่อง ใครก็ได้ใส่มาสามร้อยบาทน้องนับให้เลยมา ใส่มาสามร้อยบาทน้องนับให้เลยพี่มา ขอห้าสิบขอร้อยต่ำกว่าห้าต่ำกว่าห้าร้อยบาทน้องขอค่าจะส่ง ห้าสิบบาท มีไหมคะ ใส่มาสามร้อยบาทใครก็ได้ใส่มาสามร้อยบาทน้องนับให้เลยพี่ มีไหมเอ่ย หลวงปู่มหาเอ่ยไม่ใช่สิพระกิ่งวิทยาคมพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงพี่นะคะอันนี้ออกปีหกเจ็ดนะ ออกวัดท่าสะแบงปีหกเจ็ดนะคะกิ่งดังนะพี่นะ อันนี้ซีนเดิม ซีนเดิม หรือว่าจะแกะสักกล่องดี มาน้องแกะเลยแล้วกันขอแกะสักกล่องแล้วกันพี่ ขอแกะสักกล่องแล้วกัน มา แกะเลยเดี๋ยวลูกค้าบางคนก็แบบอาจจะไม่รู้จักอย่างเงี้ย นะคะแกะให้อ่ะ แกะสักกล่อง นะคะ พระอาจารย์ต้อมนะ พระกิ่งกิ่งรุ่นแรกด้วยนะคะกิ่งรุ่นแรกของพระอาจารย์ต้อมนะ อ่ะ กิ่งรุ่นแรกของพระอาจารย์ต้อม จะมีแบบขัดเงาและไม่ขัดเงานะพี่ ขัดนังขัดเงาน่ะจะสร้างน้อยนะ ขัดเงาจะสร้างน้อยพี่ นะ นี่อันนี้ได้ขัดเงา เนี่ยกล่องที่สามแล้วนะรุ่นเนี้ยได้ขัดเงา กล่องที่สามแล้ว กิ่งดังมาก กิ่งดังมาก ดังแบบอือหือ นะ มีใครได้ยินเสียงกิ่งไหม กิ่งดังมากพี่เป็นพระกิ่งนะขัดเงาสวยมาก นะคะ นี่ พระกิ่งวิทยาคมพี่พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะ นี่ นะคะ กิ่งดังดีมากนะคะทำดีมากพี่นะคะลุ้นตัวเลขกัน ลุ้นตัวเลขกันพี่ สองศูนย์ สี่แปดนะคะสองศูนย์สี่แปดพี่ กิ่งดังมาก กิ่งดังมากพี่ มาใครก็ได้ใส่มาสามร้อยมาพี่น้องนับให้เลยมา ใส่มาสามร้อยน้องนับให้เลยมาพี่พระกิ่งวิทยาคมพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง นะคะ ปีสองห้าหกเจ็ดนะปีสองห้าหกเจ็ด มีไหมคะ ใส่มาสามร้อยน้องนับให้เลยพี่ พระกิ่งวิทยาคมพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง กิ่งดังนะคะ กิ่งดังนะพี่ สองศูนย์สี่แปด สองศูนย์สี่แปดพี่ กิ่งดังนะคะพี่ สวยมาก นะคะ ขัดเงามาสวยๆเลยพี่ ขัดเงามาสวยๆเลยพี่ นี่ มีไหมมีไหมลูกค้า นี่ ขัดเงามาสวยๆเลยสองศูนย์สี่แปด สองศูนย์สี่แปดพี่ นี่ มีไหมเอ่ย โอ้โห เงียบเลยอะวันนี้คอมเมนต์เงียบ น่าจะลงแล้วมั้งพี่นะคะ น้องน่าจะขออนุญาตลงแล้วพี่ๆนะ คอมเมนต์เงียบมาก นะ ใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาแล้วกันนะคะ ลูกค้านะ แอท เจ็ดแปดหนึ่ง เอ วาย ซี เจ อาร์ นะคะ บุษบาพระเครื่องนะพี่นะ แอท เจ็ดแปดหนึ่ง เอ วาย ซี เจ อาร์ บุษบาพระเครื่องนะพี่ นะคะ นะคะ อย่าลืมใส่แอดนำหน้านะลูกค้าอยากดูอะไรเพิ่มเติมก็ add ไลน์สอบถามได้นะพี่ สวัสดีพี่ๆทั้งสิบเจ็ดท่านนะคะ อ่ะน้องมาจะขออนุญาตลงแล้วแหละ คอมเมนต์ไม่มีเลยเงียบมากวันนี้ คอมเมนต์เงียบมากเลย นะคะ วันนี้วันพรุ่งนี้เนาะวันหวยออก นะ วันที่หนึ่งใครมีตัวเด็ดตัวดังก็ นะใส่เลยพรุ่งนี้ นะคะ นะ เอาถ้าไม่มีใครจะดูอะไรแล้วแม่ค้าจะขออนุญาตลงแล้วนะคะพี่ๆนะไว้เจอกันใหม่นะคะพี่จ๋า วันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ